สวัสดีนะครับมาพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันคนเมืองนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็ อยู่กับสิ่งสนุกสนานนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับสิ่งสนุกสนาน
เออ
แต่ว่ามันเป็นอะไรยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดู นี่จาก FC นะครับนี่
เขารู้หมดแล้ว
จาก FC
จาก
นี่
ไหน
FC สอนศิริซับมานะครับคนที่
เขารู้หมดแล้วนี่
ใครรู้หมด
เรียกว่า ได้ จากการซื้อมานะครับ จาก FC นะครับ เพราะว่า
FC สั่ง
FC บอกว่าอยากมีแบบ ถ้าอะไรนะเรียกว่าถ้ามีงานมีการอยากมีคอนเสิร์ตเนาะ
อืม
แต่เรามาเปิดดูครับว่า ลำโพงที่เราสั่งมาเนี่ย มันจะดังหรืออลังการขนาดไหนนะครับ ไหนลบสิ
หลบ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 
โอ้
ของแบนคืออะไร
FC เป็นคนสั่งให้นะครับแต่เราบนจ่ายตังค์นะครับ
มีไม้ด้วย
นี่อะไรเนี่ย โอ้ไมโลยนะครับไมโลย
โอ้แบนรู้จักไม้ลอยไหมเดี๋ยวถามแบนก่อน
เดี๋ยวครับดูครับดูครับดู นี่ไม้อะไรลูก
ไม่ลอย
มันลอยได้ไง
มันลอย
เหรอก็มันลอยอยู่ใช่ไหม
ได้ครับ
มีอะไร อะไร
เออฮะพวงมาลัยครับตอนนี้ขนาดยังไม่ได้ร้องเพลงครับจะพวงมาลัยละ อย่าไปเหยียบมันเนี่ย
มันไม่ได้เหยียบมันแค่จะใส่กระโปรง
เอาอีกละ
นะยกลังออก
นี่ไง
รู้
โอ้มีอุปกรณ์อะไรด้วย
โอ้ออกมาแล้ว
ออกไป
เดี๋ยวไปขอค้นอุปกรณ์ก่อน
โอ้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 ย
มันอยู่สูงมาก ถึงแล้ว
มันคืออะไรบ้าง
มันก็ไม่รู้นะครับ
แบนก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหแกะออกมาแล้วทำ
นี่น่าจะเป็นสาย เชื่อมไม้ไหมนี่
โอ้ไม่ใช่ใหญ่กว่าของปูป่ะ
โอ้ ใหญ่กว่าเนาะดูที่กับนกเลยเนาะเอาออกมาดูอะของปูนิดเดียวเอง
เอามาเทียบดูสิมาเทียบดูสิ
โอ้ดูมีล้อหมุนด้วยนะครับ
เออของปูมีไหม โหว่าของปูใหญ่ละอันนี้
ใหญ่กว่านะครับใช้ไรกว่า
ใหญ่กว่าใช้อะไรก็โอ้ดูหมูโอ้โอ้ตูดโอ้
นะ
เอา
มันจะเล่นลังอีกแล้วแม่อย่าเล่นวะ
มาอุปกรณ์มานั่นมา
เอาก่อนแป๊บนึง
เอาอุปกรณ์มา
ก่อนได้เลยครับคุณพ่อ
โอ้โหเสียงจะกระหึ่มขนาดไหนนะคะ ต้องรอติดตามนะรอติดตาม
เดี๋ยวเราจะลองเทสเลยนะครับ
เทสก่อน
เราจะใช้เป็นไหม
ต่อไปนักร้องซุ้มของเรานี่จะไม่แพ้ซุ้มอื่นแน่นอนนะคะ
เพราะว่ามีการฝึกฝนนะครับ
ระวังพ่อลูก อย่าไปพึ่งเล่นอย่าพึ่งเล่นเอาไว้ก่อนเผื่อมันอะไรมีปัญหามันกล่องมันส่งได้ไหน
โอ้
เอออย่าพึ่งเล่น
เรียกว่า
นี่อีกอันหนึ่งเลยครับ
อ๋อตกลง
ไม่
ไม่เล็ก
ได้ไหมได้ไหมสองอัน
สองอัน ครับ
โอ้ได้ไหมสองอัน
มันต้องว่าแต่งงานที่มันเป็นบ้านสักที
อย่าพึ่งเล่นลูกอย่าพึ่งเล่น ถ้ามันมีแบบอะไรเสียหายสามารถใส่กล่องส่งคืนเขาได้ไหน อย่าเพิ่งไปทำ
เปิดยังไงครับพ่อ
เอา นั่นเลย นั่นตรงใหญ่ๆนั่นน่ะเออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
นี่
จะขอลองด้วย
ไม่สั้นจังเลย วันนี้อะไรโอ้
อันนี้ไว้เสียบไฟ
เสียบปลั๊ก ปลั๊กนี้ก็ไม่ถึงอีก เออปลั๊กไฟทำไมมันสั้นจังแทนที่จะยาวๆกว่านี้เลยเนาะ
พูดดูสิ มีกระเป๋าให้เหมือนกระเป๋าเลย
เออมีรถลากด้วยครับเหมือนกระเป๋าเลยถูกใจถูกใจ
เดี๋ยวเรามาลองต่อดูครับว่ามันจะ ดังและอลังการขนาดไหนนะฮะ
ไม่ใช่ดันลั่นมาก
ดังนั้นอ่ะไหนซ้อมคอหน่อยครับ
โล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  test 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 test
ไปนั่งตรงนู้นไปนั่งตรงนู้นครับ
อ่ะ
โลโลโล
เอาไปเสียบดูสิ
test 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 1 2 3
นั่นไงปลั๊กไม่ถึงปลั๊กเจ้าปลั๊กเล็กมาหน่อย
พี่วานโทรศัพท์
ปลาโทรศัพท์
อ่ะ
ออก
นี่เราก็จะถ่ายคลิปไว้ให้รับชมนะคะเดี๋ยวให้เขาหาที่เสียบก่อน
อะไรนะ
อ่ะตอนนี้ก็
อะไร
เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ หาโทรศัพท์มาเปิดเพลงแล้ว
ไม่เปิด นี่อะไร
โอ้ย ไม่มีฐาน
ไม่มีฐานอีก ต้องไปหาฐานก่อน
ถามให้แพนดู
ต้องเปิดตามยี่ห้อมัน ยี่ห้ออะไร
อ่ะเดี๋ยวให้นักร้องของเราเทส
ว่าเนื้อถือไม้ให้พ่อ
ดนตรีก่อน ตกลงเอาเพลงเลยเหรอครับ เพลงอะไรดีครับ
มาเดือถือไม้ให้
เดี๋ยวให้
มันจะได้ไม่ต้องกระทบ
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
นักร้องเราบลูทูธเสร็จก่อนนะคะตอนนี้หาอะไรสัญญาณกันยังไม่เจออยู่ตอนนี้ตอนนี้ทดสอบนะคะทดสอบไหมโลโลสิ
เป็นไง โลโล
แต่ว่าไม้นั้นใช้ไม่ได้ใช่ไหม ไม่มากับ ลำโพงใช้ไม่ได้นะคะ
บางครั้งฉันอยากถา
นี่ไม่นี้
ม
เบามากของปอมั้งลง
ของปลอมมั้ง
ตัวเธอสักหน เรื่องราวของเราสองคน ควรจะลงเอยยังไง
โล
บางครั้งฉันแอบเห็น เธอเดินควงใคร มันเหมือนมีมีดกรีดใจ
เอาทำท่าร้องสิหมูทำท่าร้องสิ
ฮะ
ทำท่าร้อง
ห่วงเธอใช่ไหมตัวเรา
lip sync lip sync
ฉันเลยต้องถามเธอบอกเธอตลอดเวลานะ ที่เธอบอกกับฉัน เธอคิดกับฉันยังไงเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนแต่ฉันรักเธอนักแน่นรักห่วงคิดถึงตลอดไป แล้วเธอน่ารักฉันไหม ฉั ถามไป เพราะอยากรู้ แล้วเธอคิดถึงฉันไหม
โอ้
เหมือนที่ใจ ฉันคิดถึง แต่เธอ บางครั้งนอนละเมอ บางคราฉันก็เพ้อ
อ่ะ ตอนนี้มาถึงคิวหมูแล้วครับตอนนี้ฮะ1,000 กิโลจะเป็นยังไงนะครับ เอาตัวแจ้งครับ
มันก็บอกไม่บอก
เพียงรูปปั้นติดเอา
อ่า
ฝน
แดดลง
แดดลม
นั่งวะ
นั่งรอเธอที่สบิลา
นั่งนะ
อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนนู้นคนนี้มาหาแต่ยังไม่มีความรักที่เธอรอคอยกลับมา
อะ
พระอภัยยังไม่มาพระ อะไรเนี่ย มันร้องไม่ถูกอ่ะ มันก็ไม่
โอ้ยนักร้องรับยิ่งฝึกยิ่ง
เหลือเพียง
เพียงแค่ตัวฉัน
เหลือเพียงแค่ตัวฉัน
เป็นเพียงแค่ส่วน
เป็นจิวสนบางบาง
บานที่อยู่ท่ามกลางเกาะหนู เกาะแมวพระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สบิลาเราต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน ว่าอ้ออ้ออ้อ ว่าอ้ออ้อเออ จะนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน
เปิดตาเลยครับเปิดตาเลยนักรบ
นั่ง อันนี้อะไรวะ
นั่งรอเธอที่ส
รอเธอที่สบิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา
อยู่นาน พระ อภัยยังไม่มา มี
มีคนนู้นคนนี้มาหาแต่ยังไม่มีความรักที่เธอรอคอยกลับมาพระอภัยยังไม่มา
คน พระ
พระอภัยยังไม่มา
อภัยยังไม่มา
อยู่ที่สบิลาเราต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน ว่าอ้ออ้อ ว่าอ้อ จะนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน ว่าอ้อ ว่าอ้อ จะนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน
ว้าวเป็นยังไงบ้างครับ เครื่องเสียงเป็นยังไงบ้าง
โลโล
เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันใช้อะไรได้บ้าง
ยังไม่รู้
ตอนนี้แค่ทดสอบนะทดสอบปุ๊บก็ไม่ใช้ไม่ได้นะไม่
ไม่เสียนะครับไม่เสียแล้ว
ตัวนี้ไม่เสีย
อันนี้คือใช้ไมค์ของ
ของคุณปูนะครับ
ใครของคุณปู
แต่ไม้นี้
ไมค์ที่มากับลำโพง
ยังใช้ได้อยู่แต่ต้องใช้ถ่าน
ไมค์นี้ยังไม่มีฐานเขาไม่มีฐานมาให้เหรอ
ไม่มีครับไม่มี
ฐานรุ่นไหนอ่ะ
น่าจะเป็นรุ่นใหญ่หน่อย
อ๋อฐานสี่เหลี่ยมนั่นเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวทดสอบฐานก่อนเดี๋ยวหาฐานมาใส่ก่อน เดี๋ยวเราไปหาฐานก่อนนะคะ ครับหลังจากทดสอบไปแล้วเครื่องเป็นยังไงบ้างครับ
ยังเอาใบมานี่ ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับ
อะไรอย่าถามเครื่องก่อนเครื่องเป็นยังไงบ้างเสียงดีไหม
สุดยอดมากเลยนะครับ
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ
สุดยอดอยู่ตรงไหนสุดยอดอ่ะ
ยอดมันอยู่ตรงไหนสุดยอด
ผมใช้ไม่ได้สองอัน
ฮะ
ลำโพงใช้ไม่ได้สองอันนะครับ
ไม่ใช่ลำโพงไหม ไหนเสียบไม้นั่นดูสิ เนี่ยเสียบไม้ที่มากับลำโพงนี่
ไหน
คือรุ่นนี้นะคะ
ลองกดดูพ่อตรงนี้นี่
โอ้สายมันสายจะเล็กหรือเปล่านะครับ
สายมันเล็กไปดูลำโพงก็เบลอเทอร์นะครับแต่ว่าสายไม้นี่
โหล
เอา
โหลโหลเปิดก่อน กดซิพอตรงนี้
โลโลโล
ไม่เกี่ยวเนาะมันไม่เกี่ยวเนี่ย
โอ้
พ่อครับลอง
โลโลนี่สายจะเสียแล้วนะครับ
พ่อครับ
ลำโพงมากับโอ้ไม้มากับลำโพงนี่ไม่ติดนะครับไม่ติด แต่ว่าไม้ที่ ของคุณปู่นี่คือเสียบไปติดเลยเนาะ
โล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  โอ้นี่มัน
มันโดยของห่างๆยังไงไม่รู้
เป็นไง
เบาๆลำโพงเจ้าโอ้ไม้เจ้าไม่ใช่มีเหรอเก่า
ไม่มีครับไม่เรามีอยู่
อ่ะไม่เป็นไรนะเรา
แต่ว่าอันนี้ดูครับเดือยเข้าหลุดไป
เหรอโอ้ไม่คือ
ไหนพ่อ
เรือไม้ลอยนะคะยังไม่มีแต่ฐานหาฐานไม่มีนะคะ เดี๋ยวค่อยหาฐานมาไม่รู้ไม้ลอยจะคืออีกหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราหาฐานก่อนค่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปฝาก
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับใน
ถอยไปหน่อยเฮ้ยพุงเลยยื่นเลย
ช่องลายแซบสั้นขวัญ
อ่ะมาแล้วเหรอ
โลโล
เมือง
โล
มันเป็นอะไร
เลื่อยมันหลุดเข้าไปข้างในครับเมื่อกี้
เลยมันหลุด
โลโล
เออได้แล้วได้แล้ว
อ่า
นึกว่าจะใช้ไม่ได้
เลยนะครับโอ้ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ
เราจะใช้ผิดช่อง
ก็ถือว่าเสียงดี
ใช่เสียงเพี้ยน
แต่คนร้องเสียงเพี้ยนนะฮะ
ก็ร้องผิดจังหวะ
ธรรมดาเอาเชิญครับ
อ่ะปิดช่องครับ
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราเลยนะครับ ในช่อง
พลายแซมสั้นขวัญ
เมืองอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ